สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 17 มีนาคมปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลนะมาอัปเดตจากกระทรวงการคลังล่าสุดนะครับผมก็ต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยนะครับเดินทางมาถึงนะครับวันนี้วันที่ 17 มีนาแล้วแน่นอนว่าใครท่านไหนที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จนั่นคือผ่านด่านที่3นะครับผมก็พร้อมใช้สำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยเดือนเมษายนคือเดือนหน้านี้เลยนะครับทีนี้มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมที่ยังยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จในรอบแรกซึ่งนั่นก็หมายความว่านะครับไม่ทันใช้ในเดือนเมษายนนะครับผมซึ่งมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับจากกระทรวงการคลังพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับถ้าเราพูดถึงตารางเวลาการยืนยันตัวตนแล้วก็การใช้สิทธิ์สำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะฮะที่เกิดขึ้นถ้าพูดถึงรอบแรกก่อนนะครับผมก็ตั้งแต่1มีนาคมจนถึง26มีนาคมนะครับผมนี่คือเป็นกรอบระยะเวลาที่ระบุไว้สำหรับในเรื่องของรอบแรกแล้วก็จะมีการใช้สิทธิ์หรือเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนเมษายนปี 2566 นะครับผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรรับทราบนะครับทีนี้ในรอบอื่นๆรอบ2รอบ3รอบ4เนี่ยก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจซึ่งนะครับถ้าเราดูตามนี้ในรอบแรกก็ระบุชัดนะครับว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับผ่านทางด้านของการพิจารณาคุณสมบัตินั่นคือผ่านด่านที่2นะครับนะในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผมอยู่ที่ 14.59 ล้านคนนะฮะก็เป็นตัวเลขชัดเจนแล้วก็ยืนยันจากกระทรวงการคลังนะครับณวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับผมทางด้านของกระทรวงการคลังก็อัปเดตนะครับในเรื่องของผู้ที่นะครับต้องไปทำการยืนยันตัวตนนะครับก็คือต้องผ่านด่านที่3นะครับโดยรูปแบบก็คือไปที่ธนาคารนะครับทำตามขั้นตอนกระบวนการซึ่งก็จะต้องทำการนะครับยืนยันตัวตนนะครับโดยกระบวนการหนึ่งก็คือต้องมีการสแกนใบหน้าแบบนี้นะครับหลายท่านก็ดำเนินการผ่านเรียบร้อยนะครับก็คือว่าสถานะด่านที่3นะครับผลการยืนยันตัวตนเนี่ยผ่านแล้วนะครับโดยล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังวันที่ 12 มีนาคมแจ้งอัปเดตข้อมูลนะครับมีผู้ดำเนินการผ่านการยืนยันตัวตนในด่านที่3เนี่ยนะครับอยู่ที่ 6.7 ล้านคนนะครับผมนะปัจจุบันวันที่ 17 ก็คิดว่าน่าจะมีปริมาณมากกว่า 6.7 ล้านคนแล้วนะอันนี้คือนะครับผู้ที่จะต้องดำเนินการใช้สิทธิ์รอบแรกแน่นอนนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตข้อมูลนะครับจากทางด้านของคุณพรชัยธีระเวชโฆษกกระทรวงการคลังนะครับผมอัปเดตกันนิดหนึ่งว่านะครับหลายท่านที่ไปดำเนินการยืนยันตัวตนเนี่ยติดประเด็นปัญหาอะไรนะครับที่ไม่ผ่านรอบแรกนะครับแล้วผลจะเป็นอย่างไรนะครับหรือเหตุการณ์ไหน นะครับประเด็นปัญหาอะไรนะครับผมที่เป็นอุปสรรคแล้วทางด้านของนะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารทั้ง3ที่เนี่ยนะครับดำเนินการแก้ไขแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้นะครับขอบคุณข้อมูลทางด้านของ TNN News ข่าวเที่ยงวันนะครับที่สัมภาษณ์นะฮะในรายการนี้นะครับผมก็ขออนุญาตหยิบยกมาแบ่งปันข้อมูลให้กับสมาชิกท่านรับทราบข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวไปรับฟังพร้อมๆกันนะครับในเรื่องของข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดนี้นะครับว่าเกิดเหตุการณ์ประมาณไหนข้อมูลเป็นอย่างไรเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับคุณกาญจนาและคุณวรุณวรรณครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะถามภาพรวมของการยืนยันตัวตนเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงติดขัดปัญหาเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ครับในการ ยืนยันตัวตนของพี่น้องประชาชนที่ผ่านคุณสมบัตินะครับก็มีจำนวน 14.59 ล้านคนนะครับการยืนยันตัวตนข้อมูลล่าสุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็มีการยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยประมาณ 6.7 ล้านคนครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นล่ะคะในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะ
ครับตอนนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการยืนยันตัวตนเนี่ยจะสามารถจำแนกได้เป็น2กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มแรกก็คือเรื่องของการที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยไป ใช้บริการที่ธนาคาร3แห่งนะครับคือธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธกส.นะครับแล้วก็ ในส่วนที่เราได้แก้ไขปัญหาในส่วนนี้ก็คือทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีนโยบายให้ธนาคารนะครับที่มีสาขาทั่วไปเปิดทำการในวันเสาร์และอาทิตย์ 9 โมงถึง 4 โมงเย็น นะครับส่วนที่มีสาขาในห้างก็ให้เปิด
ค่ะ
ให้บริการในส่วนนี้ 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับแต่ที่ผมลองคำนวณตัวเลขดูนะครับว่าณวันนี้เนี่ยเมื่อ 11 โมงมีคนมาลงทะเบียนยืนยันตัวตนเนี่ย 6.7 ล้านคนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกวันละ 550,000 คนนะครับถ้าคำนวณถึงสิ้นเดือนนี้นะครับก็น่าจะครอบคลุมจำนวนคนที่ยืนยันตัวตน
ค่ะ
14.59 ล้านคนนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง พี่น้องประชาชนไปใช้บริการมากนะครับแล้วก็เราก็เลยขยายเวลาเรื่องของการให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยคือในเรื่องของการไปยืนยันตัวตนนะครับก็มีพี่น้องประชาชนที่บางส่วนนะครับที่มีบัตรประชาชนรุ่นเก่านะครับแล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารเนี่ยเราต้องการที่จะให้เขาไปใช้บัตรประชาชนเนี่ยไปกับยืนยันตัวตนกับเครื่อง
ค่ะ
EDC นะครับแล้วก็ต้องมีการที่ถ่ายรูปยืนยันตัวตนดีปรากฏว่าก็มี2ประเด็นครับคือ1บัตรประชาชนเก่ารุ่นเก่ายังไม่เป็นสมาร์ทการ์ดนะครับกับอีกอันหนึ่งคือถ่ายรูปยืนยันตัวตนไม่ผ่านซึ่งสองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่าก็สามารถที่จะไป
ค่ะ
ดำเนินการทำบัตรประชาชนใหม่ได้ส่วนการถ่ายรูปไม่ผ่านก็ถ่ายใหม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องจริงๆผมคิดว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องของบางทีเป็นเรื่องของแสงบางทีเรื่องของ การที่จับโครงหน้าของเรานี่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สามารถจะแก้ไขหน้างานได้ครับนั่นเป็นสองเรื่องที่คนที่ไปยืนยันตัวตนเนี่ยได้รับการดูแลจากทางรัฐบาลแล้วก็จากทางกระทรวงการคลังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะท่านโฆษกคะสำหรับประชาชนที่เขาได้สิทธิ์ที่จะสามารถไปยืนยันตัวตนได้ถ้ารู้ว่าตัวเองถือบัตรประชาชนรุ่นเก่าที่ยังไม่ใช่แบบสมาร์ทการ์ดเนี่ยข้อแนะนำคือให้เขาไปทำบัตรประชาชนแบบใหม่ก่อนเลยหรือเปล่าคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา2รอบอะค่ะ
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้แนะนำนะครับตั้งแต่ตอนที่มีการประกาศเรื่องของผล
ค่ะ
การตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่าการไปยืนยันตัวตนก็ต้องใช้บัตรสมาร์ทการ์ดนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการไป ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ใช้บัตรสมาร์ทการ์ดถ้าเกิดไปทำที่หน่วยงานนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอแนะนำครับว่าถ้าท่านมีบัตรประชาชนรุ่นเก่านะครับก็ขออนุญาตให้ไปดำเนินการในส่วนนี้ก็จะรับความสะดวกสบายมากขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ รวมไปถึงกลุ่มของผู้สูงอายุที่เขามีบัตรประจำตัวประชาชนตลอดชีพนี่ก็อาจจะต้องไปทำใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับในส่วนนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยโดยสำนักทะเบียนราษฎร์ก็ได้รับเรื่องนี้ไว้ในการพิจารณาว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วยครับ
ค่ะท่านโฆษกคะเมื่อวานนี้ก็จะเริ่มเห็นภาพของประชาชนนะคะที่ทราบข่าวว่าธนาคารของรัฐ3แห่งทั้งออมสินกรุงศรีขออภัยค่ะออมสินกรุงไทยแล้วก็ธกสนะคะที่เปิดให้บริการในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แต่บางส่วนบางสาขาก็ปรากฏว่าคนยังไปน้อยอยู่อะค่ะในส่วนนี้เราจะประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่ได้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาอย่างไรเพื่อที่จะได้มารับบริการในช่วงวันหยุดกันนะคะ
ครับในส่วนนี้นะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยกันกระจายข่าว นะครับแล้วก็ในพื้นที่เองก็มีการทำการประชาสัมพันธ์นะแต่ต้องขออนุญาตเรียนว่าบางทีในพื้นที่บางพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ใกล้ๆกับสาขาอาจจะมีจำนวนไม่ได้มากเท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็อาจจะมีการไปใช้บริการได้ไม่ ได้เยอะนะครับแต่ในพื้นที่นะครับเป็นที่ชุมชนนะครับพี่น้องประชาชนก็ไปใช้บริการมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าในพื้นที่ต่างๆในความหนาแน่นของคนที่ได้รับสิทธิ์ในการที่จะไปยืนยันตัวตนมีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้บริการได้ทุกสาขาครับทุกหน่วยทุกธนาคารที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ครับกรุงไทยออมสินธกส.เอาที่ท่านสะดวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกกันอย่างเต็มที่นะคะจากที่มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการยืนยันตัวตนเนี่ยค่ะผ่านทางธนาคารช่องทางต่างๆที่บอกว่าให้ยืนยันตัวตนรอบแรกให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 26 มีนาคมนะคะแต่อยากจะถามท่านโฆษกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะสามารถยืนยันตัวตนไปได้จนถึงเมื่อไหร่คะที่จะเสียสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยค่ะ
ครับในส่วนเรื่องเสียสิทธิ์นี่คงจะไม่มีการเสียสิทธิ์นะครับในเรื่องของรับสวัสดิการจากภาครัฐเพียงแต่ว่าในรอบแรกนะครับที่บอกว่าให้มีการยืนยันตัวตนภายในวันที่
ค่ะ
26 มีนาคมเนี่ยเพื่อให้คนกลุ่มนี้เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันวันที่ 1 เมษายน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังยืนยันตัวตนไม่แล้วเสร็จนะครับ ในช่วงเดือนถัดไปนะครับก็จะมีรอบที่2คือถึง 26 เมษายนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ในเดือนพฤษภาคมคือวันที่ 1 พฤษภาคมแล้วก็สิทธิ์เราก็จะย้อนหลังให้ นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เมษาพฤษภา2
ค่ะ
เดือนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะดูเป็นรอบๆรอบละประมาณ1 เดือนครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดหลุดจากเดือนพฤษภาคมไปแล้วล่ะคะก็ยังสามารถยืนยันตัวตนต่อไปได้เรื่อยๆเหรอคะ
ค่ะ
ครับเราจะยืนยันตัวตนไปรอบถัดไปก็คือระหว่าง 27 เมษายนถึง26 พฤษภาคมนะครับอันนี้เป็นกำหนดการคร่าวๆนะครับที่ทางกองทุนเนี่ยได้วางแผนไว้ว่ากรณีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยลงทะเบียนยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จนะครับหรืออาจจะต้องมีการ
ค่ะ
ไปถ่ายรูปใหม่หรืออะไรใหม่เนี่ยเราก็พยายามที่จะดูให้เป็นรอบๆแล้วก็สิทธิ์ต่างๆนี่ก็จะได้ย้อนกลับไปถึงนะครับวันที่ 1 เมษายนนะครับสุดท้ายที่คิดว่าจะไม่ได้เลยผมคิดว่าในรอบ 3-4 รอบเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีโอกาสจะได้ไปยืนยันตัวตนและสำเร็จในการยืนยันตัวตนแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อยากให้ท่านโฆษกให้รายละเอียดหน่อยค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการที่ได้สวัสดิการในส่วนของค่าน้ำและค่าไฟด้วยค่ะ
ครับในสวัสดิการรอบใหม่นะครับที่จะเริ่มใช้วันที่ 1 เมษายนนะครับทุกคนที่ ได้รับสิทธินี้ก็จะใช้บัตรประชาชนนะครับแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็สิทธิ์ในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับในร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วก็ร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ทุกคนจะได้เท่ากันคือคนละ300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับอันนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่2เนี่ยเรื่องของการคมนาคมครับซึ่งเดิมเนี่ยจะมีอยู่3รูปแบบรูปแบบแรกคือ
ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยนะครับก็จะได้500 บาทสำหรับรถไฟฟ้าแล้วก็รถขสมก.หรือรถเมล์นะครับแล้วก็กลุ่มที่2ก็คือพวกที่ ใช้เรื่องของค่ารถไฟ500 บาทกลุ่มที่3คือรถบขส500 บาทก็จะเป็นอย่างละ500 บาทตอนนี้เนี่ยก็จะสลายกลุ่มนะครับรวมกันเป็นวงเดียวกันหมดเรื่องของการคมนาคมขนส่งพี่น้องประชาชนนะครับวงนี้ก็750 บาทสามารถที่จะไขว้กันได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนค่าน้ำค่าไฟก็เป็นไปตามปกติครับก็315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับค่าไฟนะครับค่าน้ำก็100 บาทนะครับไม่เกิน315 บาทก็จะต้องใช้ตามที่ปกติอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของการสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟเห็นว่าจะต้องมีการลงทะเบียนแยกกันด้วย 15 มีนาคมนี้ใช่ไหมคะให้ท่านโฆษกช่วยประชาสัมพันธ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเนื่องจากว่าในรอบนี้นะครับจะเป็นมีการเปลี่ยนเป็นภาครัฐเป็นผู้ที่จะสนับสนุนค่าไฟฟ้าและค่าประปาให้แก่ผู้ให้บริการโดยตรงตามมูลค่าผู้มีบัตรใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไขมาตรการที่เรากำหนดนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้จากปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรเนี่ยนะครับแล้วก็ไปใช้เรื่องสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะต้องออกสตังค์ไปก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องบิลมันจะออกตามหลังมาแต่รอบนี้เนี่ยเราทำงานหลังบ้านกันระหว่างการไฟฟ้านะครับกับการประปานะครับว่าในส่วนนี้เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับจะโอนเงินตรงไปที่ท่านเลยเพราะพี่น้องประชาชนก็จะไม่ต้องสำรองเงินออกไปก่อนนี่คือเป็นสิ่งที่แตกต่างจากปัจจุบันครับ
ค่ะท่านโฆษกคะช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องของมิจฉาชีพที่อยู่บนโลกออนไลน์หลอกลวงประชาชนด้วยวิธีการหลายรูปแบบจริงๆนะคะแล้วก็บางส่วนมาเกี่ยวเนื่องกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอยากจะย้ำเตือนข้อมูลอะไรฝากไปยังประชาชนไหมคะว่าให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงอะค่ะ
ครับประการแรกต้องขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนครับว่าการที่จะยืนยันตัวตนก็ดีหรือการจะขอยื่นอุทธรณ์ก็ดีเนี่ยท่านต้องทำด้วยตัวเองนะครับทำด้วยตัวเองเพราะว่าท่านต้องใช้เลขประจำตัวประชาชนของท่านแล้วก็เลขหลังบัตรนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าท่านสามารถทำได้ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นงานที่ป้องกันมิจฉาชีพต่างๆได้นะครับประการที่สองคือถ้าท่านไม่สามารถทำได้ตัวเองด้วยเหตุว่าเป็นผู้พิการนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับท่านก็ต้องมอบอำนาจนะครับให้กับทางผู้ที่ท่านไว้ใจให้ไปดำเนินการให้อันนี้เป็นสิ่งแรกที่คือเราต้องรู้จักการใช้สิทธิ์แล้วก็ข้อมูลของตัวเองก่อนนะครับประการที่สองครับทางกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่มีการที่จะแจ้งโดยทาง
ค่ะ
SMS ไปให้ท่านกดลิงก์ไม่มีนะครับท่านต้องทำผ่านระบบที่วางไว้คือ1ท่านจะต้องไปตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติของท่านก่อนผ่านเว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับ
ค่ะ
mof.go.th อะไรที่เคยได้เรียนแจ้งไว้นะครับ
ค่ะ
อันที่สองคือไปทำที่หลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ไปยืนยันตัวตนตัวเองนะครับที่ธนาคาร3แห่งที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็ให้บริการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องดำเนินการไม่มีช่องทางอื่นที่
ค่ะ
มีผู้หลอกลวงหรือแอบอ้างครับ
ค่ะ
ค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเริ่มใช้กันรอบแรกในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะอยากให้โฆษกย้ำถึงสำหรับรอบเก่าหรือว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเนี่ยค่ะเขาจะใช้สิทธิ์ไปได้ถึงเมื่อไหร่อะค่ะ
ครับในผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ปัจจุบันนะที่เป็นบัตรของบัตรแข็งๆนี้นะครับท่านจะใช้สิทธิ์สุดท้ายคือเดือนมีนาคมนะครับถ้าท่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปัจจุบันแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นบัตรประชาชนนะครับอันนี้ก็จะขอยืนยันให้ชัดเจนครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งสำหรับในเรื่องของท่านไหน ที่นะครับผมนะรับทราบข้อมูลว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญครับอย่าลืมไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับได้รับสิทธิ์ในกรณีที่นะฮะมีในเรื่องของโครงการหรือสวัสดิการเพิ่มเติมในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อจะมีการโอนเงินเข้าให้หนึ่งในนั้นนะครับที่มีการโอนเข้าบัญชีแน่นอนก็คืออะไรครับเบี้ยความพิการนะครับเพิ่มเติมคือ200 บาทนะครับผมก็เข้าในส่วนนี้นะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ครับสำหรับในเรื่องการอัปเดตข้อมูลกันนะครับยังไงถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วติดตามกันก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ